เตรียมตัวเข้าสู่ Metaverse Mark Zuckerberg ประกาศนโยบายนำผู้ใช้ Facebook เข้าสู่โลกเสมือน Metaverse ข้อมูลนี้ผมได้มาจาก the matter dot com เนื่องจากเมื่อไม่นานมานี้นะครับคุณผู้ฟังก็ ซี อี โอ ของ Facebook Mark Zuckerberg ได้มีการเปลี่ยนโฉมธุรกิจครั้งใหญ่นะครับ โดยตั้งใจว่าจะสร้างสิ่งที่ทำให้ผู้คนเปลี่ยนมุมมองที่เคยมีต่อ Facebook โดยเปลี่ยนจากที่เคยยกให้เป็นองค์กรพัฒนาสื่อโซเชียลกลายมาเป็นโลก Metaverse อย่างเต็มตัว ซึ่งจะเชื่อมโยงเทคโนโลยีโซเชียลต่างๆไว้ด้วยกัน ครอบคลุมทั้ง วี อาร์ เอ อาร์ และ ทู ดี ซึ่งล่าสุดนี้ที่ผมได้ข่าวมานะครับ ก็มีการสร้างชุดที่สามารถสัมผัสกันได้แบบเรียลไทม์นะครับ สามารถสัมผัสกันได้โดยที่ไม่ต้องมาเจอกันจริงๆ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าในอนาคต ห้า ปี สิบ ปีเนี่ย เราจะมีการเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด โดยที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับ แต่ผมก็ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันจะเกิดอะไรที่มีการพัฒนาขึ้นไปอีก บางทีวิวัฒนาการของมนุษย์เนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาแบบรวดเร็วจนคนที่ตามไม่ทันเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะครับผม ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือคำว่าโลก Metaverse หรือ Metaverse Company ที่มาร์คเอ่ยถึงเนี่ยคืออะไร แล้วจะช่วยต่อยอดรูปร่างโมเดลธุรกิจของ Facebook ให้ไปทางไหนได้บ้าง ก่อนอื่นเลยผมขอย้อนกลับไปถึงที่มาของคำว่า Metaverse กันก่อนนะครับ หากใครเป็นแฟนนิยายไซไฟแฟนตาซีนะครับ คงรู้จักหนังเรื่อง Snow Crash Ready Player One ซึ่งสามารถอธิบายแนวคิด Metaverse ได้นะครับ ซึ่งปรากฏการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แนวคิดดังกล่าวว่าด้วยการคาดการณ์อินเทอร์เน็ตในฐานะพื้นที่สามมิติ ซึ่งผู้คนสามารถเข้ามาใช้ชีวิต มีปฏิสัมพันธ์ หรือทำกิจกรรมร่วมกันได้แบบเรียลไทม์โดยที่ไม่ต้องนัดเจอกันจริงๆนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่า Metaverse เนี่ยฟังดูเป็นเรื่องของโลกอนาคตและไกลตัวพอสมควรสำหรับตอนนี้ แต่เมื่อ Mark Zuckerberg กลับต้องการทำสิ่งที่ว่านี้ให้เกิดขึ้นจริงกับ Facebook ภายในอีก ห้า ปีข้างหน้า ย้ำนะครับ ห้า ปีข้างหน้า ความตั้งใจของเขาคือมองหาการสร้างระบบที่ผู้คนสามารถเคลื่อนย้ายไปมาผ่านเทคโนโลยี วี อาร์ เอ อาร์ หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ สอง ดี โดยใช้เป็นตัวแทนของเราเป็นสิ่งที่เรียกว่า อวตาร นะครับ ซึ่งความพิเศษของการสร้าง Facebook ให้เป็นโลก Metaverse คือเราสามารถทำงานพูดคุยแบ่งปันสิ่งของหรือเรื่องราวต่างๆได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังใช้อินเทอร์เน็ตในการทำงาน สืบค้นข้อมูลต่างๆ และอื่นๆอีกมากมาย อย่างที่เราทำได้ในตอนนี้ ซึ่งหมายความว่าในอนาคต ณ ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าเราก็พัฒนามาไกลจากจุดที่เคยเป็นมากแล้ว แต่หลังจากนี้ไม่นานนะครับ ห้า ปีไม่นาน เราจะพัฒนาจากจุดนี้ไปอีกจุดหนึ่งอย่างก้าวกระโดดโดยมีนัยสำคัญนะครับ หากพูดถึงแผนการสร้างโลก Metaverse เนี่ย Facebook จำเป็นต้องสร้างเทคโนโลยีเสมือนจริงให้สำเร็จให้ได้ โดยองค์กรได้เริ่มจัดตั้ง Reality Labs ฝ่ายทำงานที่รวมเอานักวิจัยที่ดำเนินดำเนินงาน การสร้างเทคโนโลยีที่ว่าไว้มากมายเนี่ยที่ผมกล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ที่สำคัญพวกเขาต่างเป็นคนที่มีพื้นเพความรู้และประสบการณ์เดิมเกี่ยวข้องกับการสร้างเกมอีกด้วย ซึ่งหากมอง Metaverse อีกมุมอาจจะเป็นเกมนะครับ ซึ่งคนที่มีอายุค่อนข้างมากเนี่ยก็อาจจะตามได้ยากยากจริงๆ แต่คนที่อยู่ในตระกูล Gen X Gen Y Gen Z เนี่ยครับจะค่อนข้างปรับตัวได้ไว เนื่องจากว่าเขามีความคุ้นเคยของโลกวิดีโอเกมมาก่อน หรือแม้กระทั่งหนังที่เขาดูนะครับ ซึ่งหนังในปัจจุบันเนี่ยทั้ง The Matrix Ready Player One เนี่ยก็มีการพูดถึงโลกเสมือนที่เกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้ยังลงเงินไปกับซอฟต์แวร์สุดล้ำอย่างแว่นตาอัจฉริยะล่าสุดนะครับที่ได้จับมือกับ Ray-Ban ซึ่งช่วยคนเปิดวาร์ปหรือ teleport ไปในที่ต่างๆ ได้เหมือนไปจริงๆ ซึ่งทางบริษัท Facebook เขาคาดว่าผู้คนจะได้มีโอกาสใช้นวัตกรรมดังกล่าวภายในปีคศ สองพันสามสิบ นะครับ อีกไม่นานนะครับ ตอนนี้ก็คศ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว แต่ที่สำคัญก็คือตอนนี้ Facebook ได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็น Meta เพื่อที่จะตอกย้ำว่าทางบริษัท Meta จริงจังที่จะพัฒนาโลก Metaverse ให้มันเกิดขึ้นจริงภายใน ห้า ปีข้างหน้า ซึ่งทาง Mark Zuckerberg นะครับได้กล่าวไว้ว่าทางบริษัทของเขาเนี่ยมีความจริงจังที่จะพัฒนาในระบบนี้มากกว่าบริษัทอื่นๆ สิ่งสำคัญที่จะทำให้โลก Metaverse ที่เขาวางแผนไว้สำเร็จหรือจะเป็นจริงนั้น คือต้องออกแบบนวัตกรรมทั้งหมดของ Facebook ให้รองรับและทำงานร่วมกับระบบ Metaverse ขององค์กรอื่นนะครับ รวมทั้งสร้างเทคโนโลยีที่มีความยืดหยุ่นหรือปรับใช้ได้ง่าย เพื่อเชื่อมต่อกับผู้คนจำนวนมากให้เข้ามาอยู่และพบกันได้อย่างไร้พรมแดน ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี้ล้วนต้องใช้เงินลงทุนเป็นจำนวนมาก แต่โลก Metaverse อาจทำเงินให้กับ Facebook ได้กลับมามากขึ้นเท่าตัวเช่นกัน อย่างที่รู้กันดีว่าโฆษณานะครับคือหนึ่งในแหล่งรายได้ของ Facebook โดย Facebook มียอดขายโฆษณาเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สอง ไตรมาสที่ผ่านมา ซึ่งรายได้สุทธิเพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่า ตีเป็น สิบจุดสี่ ล้านดอลลาร์นะครับ และทำเงินไปได้ทั้งสิ้น หกสิบสี่ ดอลลาร์เมื่อจบเดือนมิถุนายน แต่ถึงยังไงการปรับเปลี่ยนทิศทางองค์กรไปสู่โลก Metaverse จะยิ่งเพิ่มโอกาสการสร้างรายได้จากช่องทางใหม่ๆได้กว่าเดิม ทั้งนักออกแบบเสื้อผ้าในเกมในโลก Metaverse นะครับ อาจจะใช้คำว่าเกมไม่ถูกจริงๆ อาจจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ในโลกของ Metaverse หรือแม้กระทั่งการสอน การสร้างคอร์ส การสอนทักษะต่างๆในโลกของ Metaverse ก็จะเป็นการสร้างโลกอีกใบหนึ่งก็ว่าได้นะครับ หากดูพฤติกรรมผู้ใช้งาน Facebook แล้ว จะเห็นว่าผู้คนมักมีการแสดงความคิดเห็นหรือแชร์รูปภาพ โพสต์ กิจกรรม อีเวนต์ หรือความสนใจบางอย่างร่วมกัน เมื่อปฏิสัมพันธ์ คือสิ่งที่มนุษย์เสพติดจะเป็นอย่างไรหากพวกเขาสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์กันได้มากกว่าแค่แชร์รูป หรือแสดงความคิดเห็นเท่านั้น สมมุติผมอยากจะ พูดพูดพอดแคสต์คุณผู้ฟังฟังเนี่ย ผมก็อาจจะสร้างเวทีจำลองขึ้นมา และผมก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่โลก Metaverse นะครับ แล้วคุณผู้ฟังคนไหนที่สามารถเชื่อมต่อกับโลก Metaverse ได้ ก็อาจจะเข้ามานั่งฟังผมพูดเห็นหน้าผม บางทีอาจจะสัมผัสและรู้สึกกันได้ด้วยนะครับ ซึ่ง ผมคาดเดาไม่ได้จริงๆเลยนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก และแน่นอนว่าผู้ใช้งานต่างยินยอมที่จะจ่ายเงินให้กับการได้มีรูปแบบปฏิสัมพันธ์ที่มากกว่าและลึกซึ้งกว่านั้น อย่างการ teleport ไปยังอีกที่หนึ่งได้เหมือนจริง หรือทำกิจกรรมอื่นๆผ่านเทคโนโลยี วี อาร์ และ เอ อาร์ ซึ่งเป็นสิ่งที่โลก Metaverse ทำได้นะครับ แต่สื่อโซเชียลมีเดียทั่วไปทำไม่ได้ และที่สำคัญคือแผนการสร้างโลก Metaverse ของ Facebook ยังช่วยสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ ทั้งในแง่คู่ค้าธุรกิจ หรือความสัมพันธ์อื่นๆให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพราะยิ่งเทคโนโลยีดึงดูดผู้คนเข้ามาอยู่ในวงจรได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งสร้างมูลค่าให้ Facebook มากขึ้น พูดง่ายๆก็คือยิ่งเขาได้เวลาจากผู้ใช้มากเท่าไหร่ มูลค่าของ Facebook ก็จะเพิ่มมากขึ้น หลังจากนี้ผมอาจจะไม่ใช้คำว่า Facebook แล้วนะครับ อาจจะไปใช้คำว่า Meta <laughs> นะครับ ซึ่งมีคลิปที่ Mark Zuckerberg ได้กล่าวถึงการ เปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายธุรกิจจาก Facebook เข้าสู่ Meta ซึ่งหมายถึง Metaverse ถึงตรงนี้การสร้างโลก Metaverse อาจไม่ใช่แค่แนวคิดที่มีอยู่ในนิยายอย่างเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนแล้ว แต่กำลังจะเกิดขึ้นจริงในอีกไม่กี่ ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ ว่าความตั้งใจของ Mark Zuckerberg เนี่ยจะเป็นอย่างไร แต่ผมบอกได้เลยว่า ห้า ปี สิบ ปีต่อจากนี้ อาจจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของมนุษยชาตินะครับ บางทีเราอาจจะ เป็นการ เปลี่ยนถ่ายวิถีชีวิต เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาล นี่ก็เป็น ข่าวที่ผมเอามาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน ซึ่งผมจะอัปเดตข่าวใหม่ๆที่น่าสนใจของทั้งโลกนะครับ ให้คุณผู้ฟังได้ฟัง วันนี้ MINI Reader Podcast ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ